อ่า
เฮ้ยเป็นอะไร
ใจ
อ๋อ
สวัสดีครับวันนี้นะครับใจเย็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
โอเค ใจเย็นวันนี้นะครับเราจะมีช่วงพิเศษโอเคครับใจเย็นครับอย่างอย่างอย่างมีช่วงพิเศษนะครับในสตูเราเนี่ย
พิเศษที่ใส่ไข่ไหม
ทุยเป็นเกมของวันนี้คือเกมอะไรครับพี่โจ
มหาวิบัติสงครามเก้าอี้จักรกล
ชื่อแม่งเหี้ยมาก
เหมือนหนังเหมือนหนังดังๆเรื่องเลย
เออ
ชื่อชื่อชื่อเฮียพอๆกับอะไรรู้ไหมฮะ
ไม่ได้ได้ชื่อพอ
นี่
เราไปแนะนำตัวกันดีกว่านะโอเคไป คู่แรกของเรานะครับอ่ามนุษย์หน้าหนังตีนครับ
โอ้ยเหี้ยตีนแตกด้วยเนี่ย
คนต่อไปนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
เป็นด็อกเตอร์สลัมครับ
จากอะไรเล่ป่ะครับ
เปล่าครับมาจากสลัมแท้ๆเลยครับ
โอ้
โอ้ยเอา
แหม
จนว่ะ
โอเค
สลัมสลัมตำบอลด้วย
เฮ้ยระยำอีก
ใส่ชุด สลัมใส่ชุดกาวไม่พอดมกาวเลยคนเนี้ยเด็กๆนี่ผิวเลย
หน้ามันก็หน้าแบบรอยตีนแตกเนี่ยนะ
เออโอเคพอมาสู้กัน ไปเลย
หมุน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 ถอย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 ไปถอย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 ไป ถอยถอยเถอยถอยเถอยถอย เถอยถอยเถอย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 มันซ้าย ถอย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 
โอเคแพ้แล้วครับ
กูเอ็นไปข้างหน้ามึงดึงมาข้างหลังกูร่วง เมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
เครื่องผมแรงมาก
ครับ
ผมเอ็นไปข้างหน้าด้วยวิธีการโผ
อ่ะ
ฉลามแม่งกระชากถอยหลัง หน้าความ
ผมไม่ต้องอะไรเยอะเลยขออย่างเดียวเราเป็นฝ่ายตั้งรับดีกว่าเดี๋ยวมันก็พลาดเอง
อ่ะ อ่ะคนที่ชนะรอบนี้นะครับอ่ามนุษย์หน้าหนังตีนครับ รอบรอบสองนะครับโอ้ใจเย็นใจเย็นยังยังแนะนำตัวหน่อยครับ นี่ก็
เอา
ผมชื่อตะกะครับ
ตะกะ
ตะกะ
ตะปามึงแก้หน่อยดิ
โอ้กระปะไงโอเคกระปะใช่ไหมครับผม
ชื่ออ้วนครับ
น่ารักจังเลย
เป็นอะไรไม่ได้ถาม
เป็นอะไรครับ
ได้ได้ไหมมาจากได้ได้ไหมครับ
แบงล่างเอาจริงเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยยังโคตรเฟลเลย
ไม่ เลย หนูลบกี่นิ้ว
เฮ้ยผมพูดภาษาคนไม่ออก
นิ้วอะไร
ลาเบียบูดาปู
อ่ะงั้นเราไปแข่งกันเลยดีกว่าอ่ะ
เจอกูสัตว์กันว่า
ที่ไหนมึงนัดมา
เราชอบคนเดิน ตำแหน่ง
ตำหอกตำหอก
พร้อมยัง โอเคเราดู ไป
สีสีสี
ไอ้สัตว์ เอามาเว้ย ตี ตีเหรอเฮ้ยไปไหนเล่าเว้ย
ไอ้ไรเพื่อนเพื่อนไป เฮ้ยมา
เอาลงเอาลงเอาไป ลงไป โอ้โห ขามันตายจงคงคงขวดนี่ไง
ผู้ชนะครับ นักรบจากคินิว
ไอ้
เฮ้ยชนะแล้วพอไปโอเคแนะนำตัวครับคุณเป็นใครครับ
นันหลาม
อ่านันหลามนะครับ
หลาม
เขาหลามนะ
ใช่ฉลาม
ก่อนตื่นก่อนถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อแอบชื่ออะไรครับ ครูครู
ผมมีคำถามถ้าตอบได้ผมจะยอมแพ้เลยไม่ต้องสู้กัน
ว่ามา
แตนอะไรคึกคืนที่สุด
แตนฟังเพลง
ผิด
แต่อะไรยอมแล้ว
แต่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 
หัวเราะมากเลยออกอย่าง
คู่น้าหลามอ่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวหรอกไม่ต้องห่วง
ใครครับ
มาแปลงร่าง
เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังเอาเฮ้ย โอเค พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
มาแล้วคู่หูกูมาแล้วเฮ้ยเพิ่งขอขอนี่คืออะไรเรียว
อืม อืม
อันนี้คืออะไรแล้วแล้วทำไมมันอยู่ๆไปเปลี่ยนร่างงี้
เป็นเหาฉลามครับ
อยู่คู่กันนั่นแหละครับเดี๋ยวนี่ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเนี่ยพูดปั๊บเลือดไหลเลือดไหลเนี่ย
แล้วทำไมคือตีเพื่อเป็นเหาฉลามเลย
เหาฉลาม
อันนี้ถ้ามึงไม่ตีกูกูไม่เป็นเหาฉลาม
ไม่ทันแล้วตีทีเดียว
ถ้าตีทีมันเป็นหำฉลาม
หำฉลาม
ราชีไป
ไปไหนวะ
เป็นแบบ different different
เห็นเลยว่าเขาหน้าเฮ้ยเฮ้ยเขาหน้า โอ้โห
ถอยแล้วเป็นถอยชนเนี่ยถอยถอยดิ
โอ้โห หัวแตกหัวแตกหัวแตกเห็นหัวแตก ซับซับเร็วเร็วเร็ว
ให้ออกซิเจนให้ออกซิเจนก่อน
พูดเลยนะครับโกคูครับคนแพ้พี่หลามครับเรามาสรุปกันว่าใครเข้ารอบกันบ้างนะครับ
ปูติปูโต
หน่วยรถอะไรนิว
อ่านรกอีนิวครับมนุษย์ตีนครับ
เปลี่ยนแล้วไม่มนุษย์ตีนแล้ว
เป็นอะไรครับผม
แต่ผมชนะเนี่ยผมเป็นจอห์นไซตามะแล้ว
อาจารย์
แปลร่างด้วย
นี่ใจเล่นออก เฮ้ยไอ้ชี้ผมไม่เห็นเลยสัตว์ เดี๋ยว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 ไอ้เชี่ย
ไล่คนหนึ่งครับ ที่จะเข้ารอบจริงเนี่ยเราจะเอาไหนออกก่อนก่อนนะครับคนที่ออกแปลกออกคนอื่นโดนคัดออกไปเลยนะครับ
รอยออก
แพ้เนี่ย
แพ้ครับคัดรอบจริงเราไปแข่งรอบชิงกันดีกว่าครับหยาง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 เอ้
ตัดตื่นเลย
เกมมีอะไรจะพูดนะจะไปให้
อะไร
หมั่นไส้ว่ะ
แป๊บหนึ่งแปลงร่าง
เฮ้ย ชอบเล่นเม็ดอยู่เรื่อยเลย
พูดก็ไม่ได้รู้ไหมว่าแปลงร่างแล้วเป็นไง
เป็นไง
มองไม่เห็น
เราไปแข่งกันเลยดีกว่า
โอเคคนเดียวเอามึงทำไมอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
พี่ว่าใครเข็นให้พี่อ่ะ
เออ
ผมเรียกมาก่อนมันแพ้ผมตอนที่แล้วผมสัญญาว่ามันต้องมาเข็นให้ผม
มันสัญญา
เออมันสัญญาเออจากกูลืมเอาใหม่มันสัญญาว่าจะเป็นลูกน้องกูเข็นให้กูเฮ้ยไอ้ลูกกระจอกไอ้หัวเหม่งไม่นี่นะ
เฮ้ยไปดิ
มึงอ่ะ
Final round fight
ไปไหนบอกดิ ไอ้ขาลงไปอ่ะลง
เอาดิ เอาดิ ไอ้ขาถึงพื้นขาถึงพื้น
โอ้โห เมื่อกี้ที่กูแพ้เพราะว่าเกาะกูไม่ดีกูเอาเกาะกูให้มึงใส่ไปเลย กูไม่เอาหรอก
แต่มันกูมึงแพ้เขาเลยได้กล่องไปไง
ครับแพ้เขาเลยครับพ่อมึงเนี่ย
อะไร
ไม่ใช่เกาะกูไงกูมีน้ำใจกูให้ซุปเปอร์ไซย่า
มีน้ำใจ
ขอบคุณ นี่ก็ตัวซื้อมา
ซื้อมาเออ
rematch ครับของ Final Round Fight
เอ้ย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 
เอ้ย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 
ไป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 
คล่องแล้ว
เออเออ
นักรบกีนิวเป็นผู้แพ้นะครับและผู้ชนะคือโกคูครับโอเคกีนิวครับรู้สึกไงครับ
เจ็บ
เจ็บ เจ็บอะไรครับ
เจ็บหลัง
ทำไมครับ
มันตีหลังอ่ะ
โอเค
แตงโมมา อยากกินแตงโม แตงโมห้าลูกลุง ล้อเล่น เคบอกเขาหน่อย subscribe
ฮะ
บอกเขาดิ
เอาบอกดิเดี๋ยวก็
ฝากกด subscribe ได้เลยนะครับกับผลงานดีๆของ
เรา
รายการโซอาวีเฮ้ยเฮ้ยวีอาร์โซครับ ฝากกดได้หมดเลยนะครับ ติดตามผลงานเก่าๆของเราด้านล่างได้เลยครับผม ไม่มีเหรอ มีดิกูเป็นคนทำ subscribe อ่ะ
ไม่มี กองโจรไม่มี มีแต่ข้างบน
มี
มีอะไรอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
โอเค